สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่แปลงงานวิจัยนะครับที่สำนักงานไร่ฝึกทดลองคณะเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้พาทุกท่านลงพื้นที่มาพูดคุยกับอีกหนึ่งผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรีพรเกตงามนะครับอยู่กับผมตรงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตมาพูดคุยกับความรู้สึกในวันนี้นะครับกับผู้เกษียณอายุราชการนะครับเห็นมาตรงนี้มาทำอะไรครับอาจารย์
มาเดินดูแปลงทดลองค่ะ เพราะตอนนี้เราเป็นแปลงทดลองเปรียบเทียบพันธุ์นะคะ เพื่อจะคัดเลือกสายพันธุ์ที่เราได้ทำการปรับปรุงมาค่ะ
ครับถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ถนนสายที่ 60 แล้วยังทำงานต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่ายังมีนักศึกษานะคะทั้งปริญญาตรีนะคะที่ทำงานวิจัยกับเรา แล้วก็มีนักศึกษาปริญญาโทนะคะ อีก2คน แล้วก็อาจารย์ก็มีงานวิจัยอีก3งานวิจัยที่ได้รับทุนต่อเนื่องก็ต้องต่อเนื่องค่ะ ก็ยังทำงานอยู่ก็ยัง active กับงานอยู่ เพราะว่าเรายังมีนักศึกษาที่เราเป็นผู้ดูแล
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างมีความสุขมากน้อยแค่ไหนครับกับการที่ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ท่ามกลางงานวิจัยของอาจารย์ครับ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ จากการที่ทำงานของคณะเกษตรมาเนี่ยมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 20 ปีนะคะในแรกเริ่มเลยเนี่ยจากการจบเนี่ยจบตรีจบโทมาเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตร หลังจากนั้นเนี่ย ทำงานได้สัก 7 ปีเนี่ยก็ไปสอบทุนกพ.ในความต้องการของคณะเกษตรศาสตร์
ครับ
ว่าจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยก็ต้อง มาทำงานที่นี่เราก็ได้ทุนไปเรียนต่ออยู่ที่ Oregon State University ก็เป็นทางด้านการปรับปรุงพันธุ์พืชโดยใช้ DNA ช่วยคัดเลือกนะคะ แล้วทางด้าน DNA ทั้งหมด เรากลับมาเนี่ยเราก็ได้ใช้ความรู้นะคะในการของานวิจัยแล้วก็เปิดคลาส เปิดวิชาเรียน 2 วิชาในระดับปริญญาตรี 1 วิชาก็ปริญญาโทอีก แล้วก็ผลิต นักศึกษาเนี่ยนะคะออกไปเนี่ยปริญญาโทเนี่ยนะตอนนี้ก็นะจบไปแล้ว 7 คนนะแล้วก็อยู่อีก
ครับ
2 คนค่ะเราอาจารย์ก็เลยต้องมาทำงานต่อเนื่อง แล้วก็มีนักศึกษาปริญญาตรีที่ทำงานวิจัยอยู่นะคะทำงานวิจัยของระดับปี 4 เนี่ย อีก 6 คน เพราะแต่ละปีก็จะมีเด็กเข้ามาทำงาน เพราะเด็กที่คิดว่าจะก้าวไปเป็นนักวิจัยที่มีคุณภาพ อาจารย์ก็ภูมิใจจากแปลงทดลองของเราที่เป็นสภาพดินเลวมากเลยเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะปรับปรุงให้มันเหมือนกับแปลงทดลอง ของศูนย์วิจัย ก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจมาก แปลงนี้ก็ทำมาเนี่ยประมาณ5
ครับ
ปีนะคะก็ปรับแล้วก็ ทำให้มีนักศึกษา จบไปแล้วก็ไปทำงานอยู่ในสายงานของเขาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก็ความภาคภูมิใจของอาจารย์เลยค่ะก็ยังจะทำงานต่อไปค่ะ
ครับซึ่งเดี๋ยวความรู้สึกในส่วนของการเกษียณอายุราชการนี้ก็เดี๋ยวสักครู่มาพูดคุยกันนะครับแต่ขอพูดคุยใน ส่วนของงานวิจัยนะครับโดยหลักเลยนะครับข้าวเจ้าหอมวารีนี่เป็นผลงานเราโดยตรงเลยไหม
ค่ะ นะคะ ก็เป็นผลงานที่ทำร่วมกับนะคะศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยี
อ๋อ
ชีวภาพแห่งชาติแล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีเราก็ทำร่วมกันมาแล้วก็ต้องขอทุนจากต่างประเทศหัวหน้าโครงการใหญ่เนี่ยขอคือดร.ธีรยุทธ์ตู้จินดาก็ขอทุนจากต่างประเทศมาแล้วก็ให้เราทำงานเมื่อเราได้สายพันธุ์หอมวาลีเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสเราที่จะทำงานต่อยอดงานวิจัยแล้วก็สร้างนักศึกษามามีทุนวิจัยปริญญาโทให้นักศึกษาทุนวิจัยให้นักศึกษาปริญญาตรีนักศึกษาอาจารย์เนี่ย7คนที่จบไปเนี่ยเป็นนักศึกษาที่ได้โอกาสของทุน
ครับ อืม ครับ
TGIS ของสวทชเนี่ย5คนอีก2คนเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยวิจัยจากโครงการที่ต่อยอดจากของสวกมาเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ย
ครับ
ภูมิใจที่ว่าเราได้หาโอกาสให้ เด็กในภาคอีสานที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเราเป็นที่ตั้งเนี่ยหาโอกาสให้เด็กเพื่อให้เด็กได้มีการศึกษาเปิดโอกาสเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในอนาคตเนี่ยอาจารย์ก็รู้สึกภูมิใจมากปัจจุบันเนี่ยก็มีนักศึกษาที่ได้ทุน TGIS เนี่ยนะคะปริญญาโทอีก2คนเด็กเนี่ยที่ได้ทุนมาเนี่ยก็จะได้ค่าใช้จ่ายอยู่ 450,000 อาจารย์ก็รู้สึกว่า มันเราได้ช่วยเด็กแล้วนะคะถึงแม้เราจะเกษียณไปเนี่ยเด็กก็ยังมีทุนแล้วก็มีอะไรที่ได้เรียนต่อเนื่องแต่ถึงยังไงอาจารย์ก็ยังดูแลเด็กพวกนี้อยู่ค่ะจนกว่าเขาจะจบค่ะ
อืม จริงๆท่านดร.สุริพรนี่ไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่ด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ๋อมาไกลเลยนะครับ
ค่ะ ก็รักในอาชีพการสอนแล้วก็การทำงานวิจัยก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่โอเคค่ะเพราะว่าตอนจบปริญญาโทใหม่ๆเนี่ยทำงานอยู่กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
อือฮึ
อยู่ส่วนกลางกรุงเทพอยู่ได้7 ปีก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ตัวเราเราน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ก็ไปสอบชิงทุนรัฐบาลไทย
ครับ
ในความต้องการของคณะเกษตรนะคะไปเรียนต่ออยู่ที่
อ่า
Oregon State University ก็กลับมาเมื่อปี 2000 หรือปี 2543 ก็มาเริ่มการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความโดดเด่นนะครับทั้งงานวิจัยรวมไปถึงเรื่องของการ ด้านวิชาการนะครับในการ ถ่ายทอดความรู้ให้กับ บัณฑิตหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยต่อเนื่องนะครับ เป็นยังไงรู้สึกไงบ้างครับกับ ก้าวมาถึงถนนสายที่60นะครับจากเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
ก็รู้
แต่ดูไปดูมาเหมือนเพิ่ง 40-50 เองนะครับ
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเรามีความสุขกับการทำงานนะคะ
อ่าฮะครับ
ไอ้การทำงานพอดีก็ทุ่มเทกับการทำงานแล้วเราก็ม.อุบลก็เป็นที่ที่ สร้างเราให้เติบโตได้เพราะเราได้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยจากการทำงานหนักเนี่ยม.อุบลเนี่ยก็ให้โอกาสได้รับเป็นทุนเป็นบุคลากรดีเด่น
อืม
นะคะปี 2555 ก็ได้มีโอกาสไปรับ รางวัลข้าราชการดีเด่นนะคะ
ครับ
ในปี 2556 นะคะ แล้วยังได้รางวัลอีกมากมาย ก็รางวัลนวัตกรรมของ นวัตกรรมในการสร้างข้าวเจ้าหอมวาลินนะคะ แล้วที่ภูมิใจมากเมื่อปีที่แล้วนี่ก็คือได้รางวัลเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมหาลัยเกษตรศาสตร์ในทางด้านการวิจัย ก็ถือว่า เราเนี่ยได้เดินทางมาถูกต้องจบเกษตรแล้วเราก็ได้ทำงานทางด้านนี้ค่ะ
ครับ อาจารย์มีหลักในการทำงานยังไง มีการ ทำงานครองคนครองตนครองงานยังไงบ้าง
ก็หลักของอาจารย์ก็คือทำงานวันนี้ให้ดีที่สุดเชื่อมั่นในความสามารถตนเองนะแล้วมีเป้าหมายแล้วต้องไปให้ถึง แล้วก็นักศึกษาเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมสร้างเขา ให้เขาสามารถทัดเทียมกับนักศึกษาที่จบจากมหาลัยใหญ่ ๆ ได้ อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ ได้ทำสำเร็จแล้วค่ะแล้วก็จะส่งเสริมนักศึกษา เขาจบไปแล้วทำงานก็ยังส่งเสริมอยู่ ถ้าเขามี ติดขัด อยากได้รับคำปรึกษาหรืออะไรอาจารย์ก็จะยืนเคียงคู่กับเขาอยู่ค่ะ
ครับ อยากจะฝากถึง ประชาคมมวนยังไงบ้างครับ หรือว่า นักศึกษานะครับ
ก็อยากจะฝากว่าม.อุบลเนี่ยก็เปิดโอกาสให้เรานะได้แสดงความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันมีแล้ว ทุกคนก็สามารถที่จะสร้างได้นะพัฒนาตัวเองได้สำหรับนักศึกษานี่ก็นะคะเราเนี่ยทุกอย่างทุ่มเทแล้วก็อยากจะให้ส่งเสริมนักศึกษาให้สามารถเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพจบไปจากคณะเกษตรม.อุบลแล้วสามารถทัดเทียม แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ อยู่ในหน่วยงานหรือทำงานในส่วนของตัวเองนะคะก็ทำงานอย่างภาคภูมิใจค่ะ
ครับ ใน ช่วงท้าย ถ้าพูดถึงหน่อยสักเล็กน้อย หลังเกษียณท่านวางแผนยังไงบ้าง
ก็ หลังเกษียณแล้วก็ยังจะทำงานต่อไป ก็ตอนนี้ก็กำลังจะ
อืม
ขอต่อเวลาราชการนะคะก็ต้องรอดูผลนะคะ
อืม ครับ
ถ้ายังสามารถต่อเวลาราชการได้เราก็ยังสามารถทำงานได้อีก 5 ปี ก็ยังใช้กำลังความรู้ความสามารถของเราได้ต่อไปนะคะ
อืม ครับ และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับหนึ่งผู้เกษียณอายุราชการปีงบประมาณ 2564 นะครับ แล้วก็เป็นบุคคลต้นแบบบุคคลตัวอย่างของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ที่มีผลงานที่หลากหลายรวมถึงรางวัลที่ หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุรีพร เกตงามนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่คณะเกษตรศาสตร์นะครับ ขอแสดงมุทิตาจิตอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ที่นี่โมบนลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ